แต่ผมมีความจริงบางอย่างที่อยากจะอธิบายให้คุณปู่ฟังครับ
เอาเวลาที่จะมาคุยฉันไปทำงานจะไม่ดีกว่าเหรอ แล้วนี่มันก็ใกล้เวลาเข้าเวรแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วพ่อเธอโอเคเหรอ ที่สัตวแพทย์ลูกชายคนเดียวของเขาไม่ไปทำงาน
แต่คุณปู่เคยบอกผมไว้ว่า เวลาจะทำอะไรเนี่ยก็ให้เข้าตามตรอก ออกตามประตู วันนี้ผมเลยจะมาบอกในสิ่งที่คุณปู่ควรจะรู้ครับ
ก็เมื่อก่อนฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นคนยังไง ฉันเกลียดคนที่ไม่เอาไหนมากเลยรู้ไหม เอาละตอนนี้เธอกับยายอินก็ไม่ได้คบกันเลย ก็อย่าเอาฉันเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยกันแล้วกัน เธอก็อยู่ในส่วนของเธอและอย่ามายุ่งกับหลานฉันอีกเด็ดขาด อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะถ้าหากว่าที่บ้านไม่สอนฉันจะสอนให้ ว่าเด็กที่จบใหม่ๆควรจะสนใจเรื่องการทำงานเพื่อให้เกิดความมั่นคงไม่ใช่สนใจอะไรมันไม่เป็นเรื่องอย่างเธอเนี่ย แล้วมันจะทำให้คนอื่นเขาเหลวไหลไปด้วย
แต่ผมว่า ผู้ใหญ่บางคนก็ไม่ได้ดีกว่าผมสักเท่าไหร่นะครับ กับไปแค่คำพูดไม่กี่คำเนี่ย ก็คิดว่าผมเป็นไปตามคำพูดพวกนั้นซะละ
ไอ้น้ำชา
เดี๋ยวผมพาท่านเข้าห้องทำงานดีกว่านะครับ พูดไป ก็ไม่รู้ว่าเด็กอย่างเขาจะเข้าใจหรือเปล่า
เสียเวลาจริงๆ
คุณปู่คอยดูแล้วกันนะครับ ผมจะทำให้คุณปู่เห็นว่า ผมไม่ใช่คนอย่างที่คนอื่นพูด
ไงคะ ว้าย มองอะไรของเราเนี่ย มองอะไร
คอยแนะนำทุกอย่างทุกรายละเอียดเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ PJ Professional Dog Training ของเรานะคะ ก็จะมีการสอนแบบทั้งที่บ้าน แล้วก็ใน Facility เอง ถ้าเกิดจะเป็นแบบ
น้องชายแกควงสาวมาว่ะ
ฮัลโหลไอ ว่าไงเพื่อน นี่จะโทรมาด่าฉันว่าเป็นพี่ภาษาอะไรใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่เรื่องนั้น เออ แล้วแกได้คุยกับชาหรือยังอะเรื่องผู้หญิงอะไรนั่นอะ
คุยแล้ว
แล้วชาว่าไง
ก็ คุยกับมันเลยไหมล่ะมานั่งอยู่ตรงเนี้ย
ฮะ
ฉันยังคาดหวัง กับเรื่องของเราได้อยู่ ได้อยู่ใช่ไหม